สวัสดีค่ะ มาเจอกับยายบีนอีกนะคะ วันนี้เอ่อ เอ่อไปได้ทุเรียนมา เพื่อนสั่งทาง เอ่อ ไอ้นี่ ไม่รู้กี่โลเนี่ย ห้าสิบปอนด์เลยนะคะเนี่ย ที่อังกฤษค่ะ ห้าสิบปอนด์เลยค่ะ ตีเป็นเงินไทยประมาณ อันนี้หมอนทองนะคะ เอ่อ เท่าไหร่ ห้าสิบปอนด์ สิบ ยี่สิบปอนด์ เอ่อ แปด แปดร้อยกว่า สี่สิบปอนด์ พันหก พันเจ็ด พันแปด อ่า ประมาณสองพันกว่าค่ะ ประมาณสองพันกว่าบาท เพราะตอนนี้เงินประมาณ สี่สิบสามบาทต่อหนึ่งปอนด์ แพงมากเลย แต่ก็อยากกิน ไหนลองปอกดูสิ ไม่เคยปอกทุเรียนนานแล้วนะเนี่ย ปอกยังไงวะ ข้างหน้าหรือเปล่า อืมกระเด็นทั่วเลย ไปเจ็บ เจ็บเจ็บ ซื้อทุเรียนที่นี่ก็เหมือนกับ เสี่ยง เสี่ยงมากเลยค่ะ บางครั้งก็ จะเจอทุเรียนอ่อน แล้วก็คืนไม่ได้ด้วยนะคะ เสียตังค์ฟรี กินไม่ได้ด้วย แต่อันนี้ดูท่าทางมันจะสุก เพราะว่ากลิ่นแรงมาก อืม สับเลย อุ้ย ยังไงวะ ตูดเนอะ ท่าทางโอ้โหทั่วบ้านเลยทีนี้ ท่าทางสุกนะเนี่ย อืม พรุ่งนี้ก็ฟุตบอลอังกฤษ เล่นเตะกับอิตาลีนะคะพรุ่งนี้ไม่พลาดค่ะพรุ่งนี้ไม่พลาด ซื้อเสื้อเตรียมไว้แล้ว เชียร์เต็มที่เลยพรุ่งนี้ คงจะมัน อยากกินอะไรก็กินเลยนะคะเนี่ย จะถูกจะแพงก็ ขอให้ได้กินตายไปแล้วก็ไม่ได้กิน โอ้ยสุกมากเลยอะเละเลย เละเลยนะเนี่ย สุกเกิน สุกจนจนเละเลยอันนี้ โอ้ย อันนี้พูหนึ่ง สุกมาก โอ้โห ถ้ากินไม่หมดพรุ่งนี้โอ้ยิ่งเละเข้าไปอีก สงสัยต้อง ทำทุเรียนกวนแล้วเนี่ย โอ้โห ดูนี่ สุกมากเลยอ่ะ ดูสิ ก็ได้แค่นี้ค่ะ ห้าสิบปอนด์ค่ะ ห้าสิบปอนด์นะคะ ได้แค่นี้ค่ะ ถ้าซื้อเป็นกล่องกล่องละ บางร้านกล่อง เอ่อ กล่องละครึ่งกิโล บางร้านสิบแปดปอนด์ห้าสิบ บางร้านสิบเก้าปอนด์ห้าสิบ ต่อครึ่งกิโล เละ ไหนกินดูสิ มันเหมือนจะออก เละจนเกือบจะเน่าแล้วอ่ะ อือหือ สุกมาก สุกมากเลยอะ เละ ไม่ได้ดังใจเลย แต่ก็ต้องกินนะคะ เสียดาย ตั้งห้าสิบปอนด์ ถ้าเอาไว้ทำทุเรียนกวน เอ่อ ทุเรียนข้าวเหนียวมูนเหรอ ก็พอดีอะ เละ ไม่ค่อยอร่อย มันเละเกิน กินแล้วจะกินไวน์สักแก้วเนี่ยจะเป็นไรไหมเนี่ย โอ้ย disappointing โอ้ย ทุเรียนรู้ว่าแพง แต่ก็ชอบกิน กินไม่รู้จักเบื่อ จะกินหมดไหมเนี่ยคนเดียว อยากจะกินให้มันแล้วก็กินทีเดียวแล้วก็เบื่อไปเลย จะได้ไม่ต้องซื้อกินอีก มันแพง แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นสิ ยิ่งกินก็ยิ่งอยาก อิ่ม แต่วันต่อมาอยากอีก โอ้ยแค่นี้แหละ อิ่มแล้ว อืม เดี๋ยวฝืนยัดเข้าไปอีก เดี๋ยว เดี๋ยวอ้วกเสียของอีก ของมันแพง ไม่ได้ดังใจเลย โอเค วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บายค่ะ